แต่ประการหนึ่งผมอยากจะเสนอแนะนะฮะ ต่อผู้ที่จะถามท่านอย่าถามนายกคนเดียวนะครับ <laughs> บางครั้ง ประเด็นปัญหา ไม่ใช่เรื่องของนายกจำเป็นต้องตอบใช่ไหมเช่นเรื่องน้ำท่วมท่านถามโดยตรงเลยไปที่รัฐมนตรีมหาดไทยถ้าเรื่องพลังงานท่าน ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปผมไม่ได้เห็นกระทู้นะเพราะเป็นกระทู้สด ถ้าเป็นเรื่องของกระทรวง พลังงานโดยตรงท่านถามรัฐมนตรี ขอถาม รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานถ้าเรื่องแรงงาน ถาม เพราะการมอบหมายนะบางทีกว่ากระทู้ไปถึงนายกก็ต้องส่งสำนักนายกกว่าสำนักนายก จะส่งไปให้กระทรวงตัวท่านรัฐมนตรีก็ไปที่อื่นแล้วถูกไหมเขาดูว่าไม่มีเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นกระทู้สดหรือกระทู้ทั่วไปขอให้เจาะจง ตรงที่รัฐมนตรีที่รับผิดชอบเลย ถ้าท่านคงเข้าใจระบบราชการถามนายกก็ต้องส่งไปสำนักนายกสำนักนายกกว่าจะส่งไปให้ กระทรวงที่เกี่ยวข้องก็ไปถึงปลัดกระทรวงก่อนเลขาก่อนไปถึงรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นผมจึงเห็นว่าประเด็นนี้เพื่อให้ ผมอยากให้กระทู้สดดำเนินไปเป็นประโยชน์เต็มที่เลยเพราะฉะนั้นขอว่าทางฝ่ายรัฐบาลก็เสียสละเวลาช่วงนั้นมาและผู้ถามผมอยาก ท่านอย่าไปคิดว่าถามนายกแล้วก็ นายกจะได้มาตอบเพราะท่านคงเข้าใจนะครับผมก็เข้าใจไว้ละนายก ภารกิจท่าน <laughs> มากกว่ารัฐมนตรีอื่นๆเพราะฉะนั้นถ้าถามรัฐมนตรีอื่นจะได้มาตอบโดยตรงแต่ท่านนายกผมก็ไม่ได้หมายความว่าท่านนายกไม่จำเป็นต้องตอบเอาตัวที่เรื่องเกี่ยวกับนายกโดยตรงก็ถามนายกถ้าไม่เกี่ยวโดยตรงต้องให้ท่านนายกมอบหมายให้คนอื่นนะ ซึ่งจะตอบดีกว่านายกตอบด้วยซ้ำไปก็ควรจะถามทีละผมต้องขอไปที่พูดยาวเพราะเรื่องนี้จะพูดไปเรื่อยๆถ้าประเด็นมันไม่จบ จึงอยากขอร้องให้ทุกฝ่ายช่วยกันครับช่วยกันครับ